ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้ เอ้ยสามสาวเราก็ ลุยนะคะ พอดีอะมองเห็นนะคะ ใกล้ๆก็อยากจะมาขออนุญาตชมนะคะ ทุกคน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ
ต้นขาเรามาเห็นเจ้าของ
นี่ค่ะ สวัสดีนะคะพี่ตอนนี้เราจะมา
สวนเขาอยู่นะ
สวนผักนะคะ เมื่อกี้นี้เราเห็นเจ้าของ เขาบอกไม่ห่วงแล้วถาม
แต่ถามป้าเขาแล้วเขาบอกว่าไม่ห่วง
ป้าอีกคนนึงก็บอกเข้าไปถ่ายเลย
สามารถดูได้
เข้ามาดูได้เลยนะคะโอ้โหแต่อันนี้สงสัยเขาจะตัดไปแล้วนะคะ
อ๋อเขาตัดนู่นแปลงนู่นเขาตัดไปแล้ว
โอ้
เนี่ยโอ้โห
นี่
โอ้มันเหลือแต่ใบอะ
เห็นแต่ใบ
เขาตัดแล้วเหรอ
ตัดแล้ว
เนี่ยอันนี้คือ ขออนุญาตนะคะ
แล้วเรากินแขนงมันเหรอ
เนี่ยเขาว่าขะแหนงมันก็สามารถผัดได้นะ
เหรอ
เขาว่าอร่อยเหมือนกันเขาบอกอย่างนี้ นี่ไหมเขาที่เขา เอาไว้อะ
นี่อันนี้ก็ยังอยู่นี่
ยังอยู่แต่มันเป็นลูกเล็กอะลูกใหญ่เขาตัดไปขายแล้ว
ดูนะคะคือ ลูกเล็ก โอ้โหนี่นะคะนี่
โอ้
เขาตัดเป็นบางหัว
โหถ้า แกอยู่เนี่ย
เขาตัดเป็นบางหัวนี่
โอ้ย
นี่นะคะสิ
เดี๋ยวเรามาเดินทางนี้ดีกว่า ว่าเดี๋ยว
เมื่อกี้นี้เราเจอเจ้าของเขาอยู่ แต่ตอนนี้เราไม่เจอเจ้าของเขาแล้ว
นี่เนี่ยมันจะเป็นแหนงแบบนี้เขาก็จะเด็ดแหนงมันแล้วก็ไปผัดนะคะ ทุกคน เขาบอกว่าแต่เขาบอกนะแต่เขาก็ยังไม่เคยเขาบอกว่าอร่อยโอ้
ทำเป็นรั้วกินได้
วันนี้สงสัยตัดและลืมเก็บ <laughs> นี่นะคะ
เมื่อกี้นี้เรายังเห็นเขามัดอยู่เลยนะ
จ้าเมื่อกี้ยังเห็น เจ้าของเพื่อนอยู่ โอ้อันนี้เป็นแต
อันนี้เป็นแตง
งกวาใช่ไหม ป้าเพื่อนปลูกไม่ได้น้อยเลยนะ
ใช่
เพื่อนบ้านปลูกเยอะมาก
ปลูกไผ่นะ
แต่ฝั่งนู้นก็มองเห็นสวนกระหล่ำ
ฝั่งนู้นแล้วมันโตแล้วเราจะไปขอซื้อเขาไหม
ไหน
นู่นมาฝั่งนู้น
ก็อยากได้อยู่นะ
เดี๋ยวจะพาไปอยู่
ไปไหม
อ่ะไป แล้วเราไปดูตรงนู้นที่เขาตัดไปยัง
โอเค ไปดู นี่เขาจะตัดแหนงแล้วก็
อ๋อที่ไหนที่เอาไปผัดเลยเนาะ
ตัดแล้วก็นี่เนี่ยแหนงมันก็จะโตแบบนี้เขาก็จะไปผัด แต่เขาจะไม่ให้มันโตแบบนี้นะเขาจะให้มันเล็กๆกว่านี้
นี่เล็กกว่านี้
แมนพอดีแบบนั้นแหละเขาจะไปผัด
นี่เลยแรงเลยเจอ โอ้โหนี่นะคะ เรามาชม สวนกระหล่ำปีเขตติดต่อ
แต่อันนี้เขาตัดแล้วนะ
บุรีรัมย์นะคะ นี่
ส่วนนี้เขาตัดแล้ว
อันนี้จะเป็นแขนงมันนะ นี่นะคะ
โอ้แต่ตรงนู้น
ถ้าหลัง
แล้วตรงนู้นด้านหลังเขาปลูกอะไรอ่ะ นู่น
ถ้าหลังบ้านยูทูบเบอร์คงจะดีใจ
โห เอ้ยถ้ามันปลูกได้ขนาดนี้มันก็โอเคแหละ
ป้าดีใจตายเลยเนี่ย ติดคนริมฝั่งนะคะ
เขากำลังตัดกันเลย สวัสดีค่ะคุณแม่ ขออนุญาตนะคะ โอ้อันนั้นตัดไปส่งตลาดเหรอคะ เอาไปส่งแบบไหนคะแม่ เป็นช่างโลเหรอ อ๋อทำเป็นถุงละ10 กิโล
10 กิโลยากบาท
ถุงหนึ่งนะเหรอ10 โลนะ โอ้โห โห
ช่วงปีใหม่ก็150
อ๋อ คือเป็นช่วงเนาะ อันนั้นลงไม้ปะคะ แปลงนู่นน่ะ หนูว่าสิเข้าไปชมอยู่จากหนูสิย่างเข้าไปทางใด หนูอยากไปเบิ้งสวนอีแม่น่ะ
ออกตามทางก็เลี้ยว ดูเนื้อทางถนนที่ออกมาจากวัดอ่ะ
ค่อยชวนเจ้าลัดปะยางแล้วจะไม่ลัด หนูอยากไปดูแปลงที่แกปลูกใหม่อ่ะ
เอามา10 โลคนละครึ่งเอาไปไว้
ไปไหน
บางทีก็แบ่งไว้พรุ่งนี้หนูไว้พรุ่งนี้
เราจะเอายังไงอ่ะ
เขาไม่ส่ง ลูกนี้เราก็ใส่รถลงไปไง
คุณแม่คะคือพอดีอยากได้อ่ะ10 โลนะได้ไหมคะ จัดให้หนูหน่อย เอา
นี่แหละส่งกันตรงนี้แหละรับตรงนี้
คะ
ฮะ
มืออื่นค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวถ้างั้นพรุ่งนี้คุณแม่ตัดได้บ่
แต่ตอนนี้ก็ได้เอาไปส่งตอนไหนก็ได้ตอนเย็น เอาไปส่งที่วัดเลยเหรอ เอาไปส่งให้ ป้าเอาไปส่งที่วัดเลยนะขี่ดิ่งตรงไปเลยนะแล้วไปถามหาคนชื่อกระหลำอย่างนี้นะแล้วก็หนูก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ลูกสะใภ้นี่มันก็ทำกับข้าวอยู่แล้วเป็นแม่ครัวอยู่เนี่ยนะอ๋อเหรอ
บ่
เป็นนางลำ
โอ้ นั่นแหละค่อยอยากจะเข้าไปชมน่ะค่อยอยากไปดูอ่ะแล้วเดินย้อนไปอีกมั้ยเนี่ย
มันมีอันข้ามพอแต่เก่าเขาเจ้าข้ามนี่อยู่เด้
ฮะ อันนี้เราขออนุญาตชมนะคะ เราไปดูแปลงนั้นกันไหม แปลงที่เขาปลูกใหม่อ่ะ อันนี้คือหมดรุ่นแล้วนะคะทุกคน เนี่ยหมดรุ่นแล้ว แต่ก็ยังเหลือพอมีเก็บนะ อู้นี่เขายังไม่ตัดนี่ไง โอ้โห แปลงนั้นยิ่งปลูกใหม่เลย โอ้โห น้ำเหรอ โอ้เขาเพิ่งรด
นี่นะคะแปลงผัก ลุยเลยนะคะ FC เราลุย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  ลุยกระหล่ำปลี
อ๋ออันนี้มันเป็นแปลงผักกาดขาว เนี่ย ที่เราเดินมา นี่นู่นแปลงนู้นเขาสนจัดแปลงนู้นเลยไปที่บ้านเดินไปดูเลย ไปชมเลย
นี่นะคะ
เขาเก็บแล้วเนี่ย
FC จ๋าเขาเก็บแล้วนี่นะคะโอ้โห
โอ้ยังมีพอหรือ
นี่นะคะ นี่นะคะนี่นะคะ
เราบุกสวนนะคะทุกคนอันนี้นะคะเป็นแปลงใหม่ที่ กำลังจะห่อนะคะ โอ้มันกำลังห่อปลาทบ้านนี่ นี่โอ้ยเหมือนใบบัวเลยเหมือนดอกบัวเลย นี่ โอเคไหม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ นี่นะคะสิ ข้าพเจ้า แค่มาปลูกได้แบบนี้เลยเนาะ
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้
โอ้
ถ้าหลังบ้านคุณนายแปลงผักได้แบบนี้โอ้โหย
แบบนี้นะ
โอ้เขาจะทำเป็นแถว แถวละ แปลงละ2 แถวนะคะทุกคน
ลูกหูลูกตานะคะคือ
ใช่ นี่แหละที่ค่อยสนใจแปลงนี่แหละ
เดินมาตรงนี้แล้วเมื่อกี้
ถ้าเรามาตรงนี้ มันก็อันนั้นอยู่นะ
เขายังไม่ห่อนะคะคือเพราะมัน
เขาเริ่ม เดี๋ยวไปดูแปลงนั้นก่อนนะ มันคืออะไร ค่อยเป็นนักที่สงสัยที่สุด โอ้งามมากงามมากนะคะแต่ก็คงจะใช้ปุ๋ยเยอะเนาะ ปุ๋ยเยอะนะคะแล้วก็แบบเราดูแลให้ได้อู้ไปที่บ้านมาดูแปลงนี้ ผักกาดขาว ดู อู้ งามมาก เอ้ย จะพา FC หัวทิ่มมานี่เนี่ยผักกาดขาวเลยเนี่ย โอ้โหย เนี่ย งามมากเลยโอ้โห นี่ค่ะ ถ้าเป็นบ้านเรานะอยากกินนึ่งผักเนี่ยโหสุดยอดนะคะ หัวใหญ่ๆเลย เนี่ยดู เนี่ย บ้าน ว้าวสวยมาก สุดยอดเลยเนี่ยไปที่บ้านเนี่ยเอาไปทางนี้ยังสวยเลยภาพอ่ะ
เพราะมันไม่ได้ย้อนแสง
นี่ ใช่ โอ้
เป็นผักกาดขาวนะคะ ขาวที่หัวเนาะที่เขาห่อ
จะพูดไหมเหมือนดอกไม้เลย
จอ อ่ะไปคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเราก็บุกสวนผักนะคะใกล้วัดเรานี่เองนะคะเราก็พามาชมนะคะนี่นะคะคนขยันนะคะ โอ้ยนะคะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ